พี่หนุ่มสอนรามนี่ก็จะมีละครให้ได้ติดตามกันแล้วทางช่อง
เป็นค่ะ
ห้า แล้วก็ดูกันซิว่ามาพี่หนุ่มเนี่ยมาร่วมงานกับบ้านหลังใหม่อย่าง
<laughs> อืม
Exact เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างใช่แล
ใช่แล้วเอ้อ
ว เอาละค่ะอัปเดตละครไปแล้ว
ทำไมล่ะ
มีสิ่งหนึ่งที่เราต้องอัปเดตให้คุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยได้รู้กัน
อะไรคะ
นี่เขาบอกว่าเกาะหนึบ ยี่สิบสี่
ทำไม
ซุปตาคู่จิ้นพา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยฟินกระจาย
เดี๋ยวยี่สิบสี่เลยเหรอยี่สิบสี่คู่เลยเหรอตายตายตาย
ยี่สิบสี่คู่แต่วันนี้เราอาจจะพูดไม่หมดถึง ยี่สิบสี่ คู่เพราะเวลาเราน้อย
เอาเยอะมาก
เอาเรียกว่าที่เป็นแบบจิ้นตอนนี้ดีกว่าเนาะ
เออ เออเออเออ
เอามาเริ่มกันที่กันคู่แรกเลยดีกว่าค่ะ เป็นใครไปไม่ได้วิกสามพระรามสี่ของเรา
ใครอ่ะ ใครจ๊ะ
ณเดชน์ยาย่าเออมาอีกแล้ว
<laughs> มาอีกแล้วเหรอ ณเดชน์ยายา
เขาบอกว่าเป็นคู่จิ้นคู่ขวัญเนี่ยที่ฮอตที่สุดเลยนะสำหรับณเดชน์แล้วก็ยาย่าเนี่ยนะคะ เพราะว่าเป็นเคมีของทั้งคู่เนี่ยที่เล่นละครเรื่องไหนได้ก็ดูจะเข้ากันเข้ากัน
ค่ะ อืม อ
แล้วก็เล่นืเรื่องแรกเนี่ยโหก็เป็นกระแสคู่จิ้นมาตลอดจนตอนนี้เล่ยเนาะ
ม ใช
เรียกว่าเป็นคู่ขันคู่ขวัญที่แบบว่าไม่ว่าจะไปปรากฏตัวที่ไหนเนี่ยเรียกเสียงกรี๊ดได้กระจาย แล้วก็เมื่อไหร่ที่เล่นละครคู่กัน ออกงานคู่กันเท่านั้นแหละ โอ้โห
เออ
เรียกว่าสถานที่ตรงนั้นเนี่ยแตกกระจายเลยนะแฟนคลับนี่แน่นเอียดค่ะแล้วก็อีกหนึ่งคู่
แตกจ้า เออ ค่ะ
หนุ่มพอสรันกับสาวมินพิชยาวัฒนามนตรี
โอ้โห
หลายๆคนลุ้นนอกจากจะเป็นคู่จิ้นในจอแล้วจะเป็นคู่จิ้นนอกจอหรือเปล่า
อ
เอื
ม
อ เขาบอกว่าคู่จิ้นวิกหมอชิดพอสมินเนี่ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ปากแข็งบอกว่าไม่ได้คบหาดูใจกัน แต่ฝ่ายชายเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบกักๆว่าตามจีบสาวมินอยู่นั่นเอง
ค่ะ ว่า อันนั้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 น
ในขณะที่หนุ่มจินอันนี้หลายๆคนคงทราบ
ว่า
ถอนตัวแล้วจ้า
<laughs> น่าสงสารจังเลยอ่ะ
เออ นี่ก็ตามจีบมาตั้งนาน
เอ
แล้วก็เขาหลังจากที่นอกจากจะเป็นคู่จิ้นในจอแล้วก็นอกจอแล้วก็ร่วมแสดงอ่าละครหยกเลือดมังกรด้วยกันก็เลยยิ่งแบบดูโอ้ยเข้ากันเข้ากันอะไรอย่างงี้เขาก็ลุ้นให้เป็นคู่จิ้นกันนอกจอ
อ อืม น่ารักเนาะ เออ
แต่ว่าจะนอกจอจริงหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามแล้วก็รอลุ้นกันเอาเองเนี่ยค่ะ อีกหนึ่งคู่
ใครอ่ะ
มาริโอเมาเลอร์
กับ
ใหม่ดาวิกา
โอ้โห คู่นี้
พี่มาร์ค
พี่บาร์ของเราพระเอกพันร้าน
พี่มาร์คกับกับกับ กับแม่นาค
เออ
ใช่ไหมอันนี้เขามีหรือเปล่าหนูเติมเองหรือเปล่าเขาบอกว่าคู่นี้เนี่ย ทำรายได้ถล่มทลาย หนึ่งพัน
ค่ะ
ล้านบาททั่วประเทศไทยเลย
อืม
แล้วก็ยังทำให้เกิดการเป็นคู่จิ้นขึ้นมาจริงๆ แล้วก็มีข่าวด้วยเนาะว่าจะจิ้นกันนอกจออะไรอย่างเงี้ย่
ใช
ที่เราได้ติดตามกันก็เรียกได้ว่าคู่นี้เนี่ยโอ้ยทำให้หนังพี่มากเนี่ยนะกระแสแบบเปรี้ยงแล้วก็แบบถึงพันล้านเนี่ยเป็นแบบสถิติหนังไทยจริงๆเลยแล้วก็อีกหนึ่งคู่ค่ะมาร์คปรินแล้วก็สาวคิมเบอร์รี่โอ้โหที่เรียกได้ว่ามีข่าว
อืม ค่ะ อืม
gossip เนี่ยมาให้เราอัปเดตเพราะว่าแบบเฮ้ยจะจิ้นกันนอกจอหรือเปล่าทั้งๆที่สาวคิมเนี่ยก็มีหวานใจอยู่แล้วก็คือพี่เจษผู้จัดละครนั่นเอง
อืม ใช
น้อง่สาวพี่อะไรนะพี่จ๋าเอ้ยน้องชายเขาบอกว่าเจอกันครั้งแรกในสามหนุ่มเนื้อทอง
พี่จ๋า น้องสาว
และอีกครั้งในละครแนว
เออ
comedy ปัญญาชนก้นครัวทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าโอ๊ยเล่นด้วยกันแล้วแบบดูน่ารักอะไรอย่างงี้ก็เลยจัดให้ซะเป็นคู่จิ้นกันเถอะอะไรอย่างง
ค่ะ อืม เออี้ มีข่าวด้วย
อีกหนึ่งคู่บอยปเกียน
ใคร บอยปะเกียร
เออกับมากกี้ราศี
พี่บอยของเรานะ
เขาบอกว่าเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาสนิทกันทั้งในจอแล้วก็นอกจอแล้วก็ร่วมงานกันมานาน ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยมองว่าเอ๊ะจะเป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไป
เออ แต่สาวมากกี้มีแฟนแล้ว
ก็คงไม่ใช่แต่ว่าเขาจะมีภาพหลุดไปกงไปกินข้าวกันตลอดเลยนะ
เขาก็เป็นเพื่อนกันเราก็ปกป้องพี่บอยตลอดเว
อ๋อเป็นเพื่อนกันก็ไปกินข้าวกันได้ใช่ไหมอีกหนึ่งคู่ ครั้งนั้นที่โคจรกันมาแค่ครั้งแรกแมทภีรนีย์กับฟิล์มรัฐภูมิแผนรักแผนร้ายก็ได้เป็นคู่จิ้นไปเลยจ้ะเพราะทั้งคู่เนี่ยเล่นได้เหมือนแบบตัวจริงมากแล้วเราดูเรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นแฟนกันจริงๆเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ใครอะ กับ อ๋ อ อืม น่ารักมาก เออแล้วมันก็ยังมีข่าวมาว่าสองคนนี้แอบกิ๊กกันนอกจอด้วย
จริงเหรอ
เออจริง
ทำไมหนูไม่รู้หนูไปอยู่ไหนมา
<laughs> เราไปอยู่ในกองเขามาหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> อ่ะอีกคู่หนึ่งละกันสำหรับคู่นี้ต้องบอกว่านางเอกสาวคนใหม่ของเราที่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าหญิงที่สวยมาก
ค่ะ
เป็นหญิงแต้วที่สวยมากสำหรับหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์กับสาวมิวนิษฐานั่นเองเขาบอกว่าโคจรมาพบกันครั้งแรกค่ะกับคุณชายประวรรุตกับท่านหญิงวรรณสานั่นเองเขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยนอกจากจะได้พระนางที่สวยแล้วก็หล่อแล้วบรรยากาศหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยในละครเนี่ยยังทำให้พวกเราเนี่ยอินไปตามๆกันอีกอืมสำหรับคู่นี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อีกคู่หนึ่งเขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยก็เป็นคู่จิ้นตลอดกาลเหมือนกันนั่นก็คือหนุ่มเวียศุกลวัฒน์กับสาวมินพิชยานั่นเอง
อือหือ
คู่นี้เนี่ยเขาบอกว่าพี่เวียเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีข่าวคราวกับสาวเบลล่าของเราทางช่องสามแต่ว่ากระแสคู่จิ้นของสาวมินเนี่ยก็ยังอยู่นะจ๊ะเพราะว่า
ค่ะ อืม
ทั้งคู่เนี่ยได้เล่นละครเอาไว้ในเรื่องปิ่นอนงนั่นเอง
อ๋อตอนนั้นเรตติ้งดีนะ
ต้องบอกว่าละคร ดีมากเขาบอกว่าช่องเจ็ดเนี่ยทำให้คู่นี้เนี่ยกลายเป็นคู่จิ้นที่ดังมากตอนนั้น
ก็คือสาวมินเนี่ยจิ้นกับพระเอกในช่องพี่เวียหนุ่มพอต
ใช่ เออ เออ เยอะนะเนี่ยเธอ
สวยอะเธอ
แบ่งไหม
เอ
<laughs> เออ
อ
แบ่งไหมแบ่งไหมอ่ะอีกคนนึงสำหรับคนนี้เลยค่ะ
ค่ะ
คนนี้เนี่ยต้องบอกว่าดังแบบว่า โอ๊ย ไม่รู้จะดังยังไงแล้ว นั่นก็คือหนุ่มเจมส์จิรายุนั่นเอง
โอ้โหเพิ่งไปเจอมาเมื่อวานอะไรนะจำไม่ได้แล้วเมื่อต้นต้นสัปดาห์น่ารักมากอะ
เป็นไงล่ะเออ หนุ่มเจมส์กับสาวเบลล่าของเราในบทของคุณชายพุทธิพัฒน์กับนางสาวศรีสยามเขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยเล่นกันแล้วรู้สึกน่ารักมากทั้งกรองแก้วกับคุณชายหมอ
อืม ใช่ ถูกกุ้งงิ้งกุ้งงิ้งน่ารักอะไรอย่างเงี้ยบอกกันดีแต่หน้าตาเขาคล้ายๆกันนะ
โอ๊ยตายแล้ว น่ารัก บอกกัน หน้าคล้ายๆกันเนอะเออหน้าคล้ายๆกัน
ใช่ อาจจะเป็นเนื้องอกกันหรือเปล่า
เนื้อคู่ไหม
เออ
<laughs> ดีนะที่แก้ให้เอออะรอดูแล้วกันว่าเขาจะมีผลงานคู่กันหรือเปล่าเนาะอะอีกคนนึงค่ะเขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยมันมายังไงไม่รู้แต่ว่ามันเป็นผู้ชายกับผู้ชายตลกมากเลยนั่นก็คือ
ค่ะ อืม ใครอะใครอะมีคู่จิ้นชายกับชายด้วยเหรอ
ตลก เออตลกอ่ะบอกนั่นก็คือหนุ่มเจมมากับท็อปจรนมายังไงวะ
ก็เขาเป็นเพื่อนสนิทกันตอนในคุณชายรณพี
<laughs> เออก็จิ้นกันเองอย่างนี้ทำไมไม่จิ้นกับสาวมิ้นท์ชาลิดา
ค่ะ แล้วก็มีอีกคนนึงอ่ะที่รับบทเป็นอะไรนะตาแบวแบวอ่ะจำชื่อไม่พลอยพลอยเออ
พลอย เอออะคู่นี้เขาก็จิ้นกันแต่ว่าก็คงไม่มีอะไรกันหรอกเนาะหนุ่มเจมส์เขาก็ออกมาบอกแล้วว่าเขาเมน
ใช่แล้ว ตรงพี่แอมเออตรงพี่แอมหมดยัง
เมนจริงยัง
มีอีกมีอีกช่องเจ็ดบ้างดีกว่า
มีอีกแล้วก็อ่ะไปไปไปเลย
เชียร์ที่คำพร
กับ
กับธันวาสุริยจักร
อ
จิ้นกันได้ไงอ่ะเขาบอกว่าเคยเป็นคู่จิ้นคู่ฮอตกับหนุ่มกันกันตถาวรอยู่นานจนแฟนคลับเนี่ยก็ลุ้นให้เชียร์ให้เป็นแฟนกันนอกจอแต่ว่าหนุ่มกันเนี่ยก็หนีไปมีแฟนจนสาวเชียร์เนี่ยก็ได้เจอกับพระเอกหนุ่มธันวาในละครเรื่องแสบสลับขั้วก็เลยมีเสียงเรียกร้องมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าดูเล่นแล้วแบบ
ื ม อืมอืมอืม เออ
เคมีตรงกันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็อีกหนึ่งคู่ค่ะไม้พิรัตน์กับสาวยายานี่ที่มีข่าวดังอยู่ช่วงหนึ่ง
<laughs> เออ ค่ะ ทำไม อ๋อที่คงอืม
ยาย่าจะเปลี่ยนคู่จิ้นจากณเดชน์มาเป็นไม้หรือเปล่าเขาบอกว่าในเอ่อเรียกว่าเขาเหมือนก็ไปเจอกันในคอนเสิร์ตสามทหารเสืออะไรเงี้ยแล้วก็มีถ่ายลงถ่ายรูปแล้วแฟนคลับก็คงดูแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยก็คิดกันไปต่างๆนานาใช่แล้วก็อีกหนึ่งคู่นะคะหนุ่มชินชินวุฒิกับสาวน้ำชาชีรณัฐขอบอกกันเลยว่าไม่ต้องคิดมากเขาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้วก็ทำงานด้วยกันมาก็เลยดูสนิทสนมกันจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีการกิ๊กกักกันนอกจออะไรอย่างนี้แน่นอนค่ะอีกหนึ่งคู่หลายๆคนฟังชื่อแล้วแบบคงจะแบบนึกถึงท่าเต้นบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยหนุ่มฮั่นอิสริยะ
เออ ก็น่ารักอ่ะทำไมอ่ะ อืม อืม ทำเป็นเพื่อนกัน ใช่ อืม ใครอ่ะ โอ
เออ้กับแกงส้ม
นะ
จิ้นชายกับชาย
เจ๊ชายกับชายเหรอ
เออเดอะสตาร์เหมือนกันเขาบอกว่าคู่จิ้นบ้านเดอะสตาร์ที่มีความสามารถเนี่ยนะทั้งฮั่นแล้วก็แกงส้มเนี่ยเรียกว่าแต่ละคนเนี่ยออกสเต็ปเต้นเลยอย่างเงี้ยเออ
เออเอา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 เถอะ เหรอเอออาจจะเต้นเก่งด้วยกันทั้งคู่แม่เออ
เออตลกดีจิ้นชายกับชาย
หมดยัง
มีอีก
ยังไม่หมดเหรอ
ยังไม่หมดช่วยกันไหม
อ่ะ มาไหนอ่ะ
ฝั่งนี้
ถึงไหนแล้ว เออมา
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
คนนี้เลยกับหนุ่มเพชรกิจนั่นเองหนุ่มเพชรกิจกับสาววาวาคนนี้ต้องบอกว่าเล่นเรื่องอะไรนะ
ค่ะ
Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจแล้วก็ภาคสองด้วยเดี๋ยวก็จะมีในเร็วๆนี้ด้วยนะคะเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยหลังจากที่ได้ร่วมงานกันเนี่ยเขาบอกว่าทำให้เกิดอาการกิ๊กกักกันนอกจอหรือเปล่า
อืม ค่ะ
คู่นี้เขาก็เลยแบบว่าโชว์หวานด้วยการจับมือกันออกอีเวนต์บ่อยๆก็ไม่รู้ว่ายังไงนะก็รอเขาไป
อืม
ไปแถลงไขเอาละกัน
ว่าจะเป็นยังไง
พอเอออีกคนนึงละกันค่ะ
หมดยี่สิบสี่คู่จริงๆนะเนี่ย
เออหมดจริงอะนิววงศกรกับสาวนานาวทิสานาถอืม
ค่ะ นี่อันนี้ไม่ใช่คู่จิ้นกันเฉพาะในจอเขาจิ้นกันมานอกจอจ้ะแต่กักความสัมพันธ์ว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นืน้องกันอยู่อะไรอย่างงี้
ทำไมอ่ะ อ ม ก็นั่นแหละก็ปล่อยเขาไป
อืม
ใครที่แบบมีความรู้สึกดีๆก็โอเคนะก็ดีกันต่อไปละกัน
ก็จิ้นกันไปแสดงแบบดูแล้วก็ที่เราอัปเดตกันมา ยี่สิบสี่ คู่อะไรเงี้ยแสดงว่าเฮ้ยเขาเล่นกันเคมีตรงกันดูแล้วกูกิ๊กน่ารักก็เลยเป็นคู่จิ้นที่ทำให้แฟนคลับเนี่ยฟิน
แสดงว่าอิน ถูก
เออ
เออตอนนี้ <laughs> ไปดีกว่าค่ะสำหรับละครออนเย็นของเรานะคะไปติดตามกันค่ะว่ามีละครเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ ใช่แล้ว
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง จริงมากพ่อแม่พี่น้อง เป็นทอทหารก้นขวด
พวกนายมัน
ฉันกำลังอยากรู้ว่าแกเนี่ยเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ไหนแก้ผ้าให้ฉันดูสิ
โรคจิต เธอทำให้ท้องฟ้าสว่าง ทำให้มีความหวังในหัวใจ ศรัทธาที่เหมือนว่า
อย่าบอกนะว่านี่ไปผ่าตัดยัดซิลิโคนมา อยากเป็นผู้หญิงถึงขนาดนี้เลยเหรอ อะไรเนี่ยโอ๊ยแซ่บปะ
ผู้ดี
ศีลธรรมไม่กลับมา โลกาจะวินาศ
ผมทีอะคุณนี่มันจอมลวงโลกเล่นละครเก่งทำตัวแสนดี ทั้งทั้งที่คุณร้ายกาจคุณโลก
เดี๋ยวนี้ปีกล้าขาแข็งไม่เชื่อฟังพ่อแล้วใช่ไหม
ถ้าเธอไม่ได้เป็นนักร้องอ่ะ ฉันก็ไม่เป็น
บ้านทุ่งบางเพลงเขารณรงค์ให้ใช้ควายไถนา แต่พวกคุณกลับส่งเสริมให้ใช้รถไถนา ผีหลอกไอ้คนไอ้คน
มองเราเหมือนดังเหมือนดังหมอ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด D Network บริษัทขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย มาตรฐานอินเตอร์ เชือด World Freedom Success ดี เอส ไอ เช็คบิลขายตรงลวงโลก เครดิตยูเนียนคลองจันทน์อาการโคม่า บีบสองบริษัทประกันในเครือขายหุ้นใช้หนี้ มหากาพย์บทใหม่ Milky Way International โละทีมเก่าสร้างทีมใหม่ เปลี่ยนชื่อเป็น Best Me Life เอกชนระดมสมองลุยพัฒนาแฟรนไชส์ไทย เตรียมความพร้อมรับมือสู้ศึกแข่งขัน เอ อี ซี ตลาดคอลลาเจนเดือดพล่าน D Network Max Healthy เจอละเมิดลิขสิทธิ์ มาตรฐานตลาดข้าวถุงชำรุด วอนภาครัฐ ตีตราการันตีสินค้า ระวังครีมพอกหน้าเถื่อน ซื้อขายว่อนเน็ตเสี่ยงหน้าพัง ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์ เรื่องไหนดี เรื่องไหนเด็ด ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังภาพยนตร์ที่คุณชื่นชอบ อันดับภาพยนตร์ทำเงินประจำสัปดาห์ที่คุณชื่นชม เกาะติดทุกกระแสทั้งภาพยนตร์ไทยและภาพยนตร์ต่างประเทศแบบไม่มีแยกค่าย เรามีมาให้คุณชมและอัปเดตให้ทันคอหนังทั่วโลก พบกันได้ในรายการ ที วี ดี Star Movie และสาระดีๆ จะไม่มีวันหลุดมือคุณแน่นอน
ค่ะก็มาอยู่กับเราในเบรกที่สามแล้วเนาะกับช่วงละคร
ค่ะ
on air นั่นเองค่ะช่วงนี้ก็เรียกได้ว่ามีละครแบบละครทุกช่องเนี่ยยังไม่มีอะไรมาใหม่แล้วก็ยังไม่ค่อยมีอะไรอวสานเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่กลางๆเรื่องและ
เยอะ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  อืม ใช่แล้ว
จุดก็เรียกว่าทุกอย่างปมมาเลยทุกอย่างแต่ละเรื่องนี้ที่เป็นความลับตั้งแต่ต้นเรื่องเอออย่างเรื่องไอ้เนี่ยโดมทองที่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ย้อนกลับไปฉายว่าทำไมอ่าพลับพลึงเนี่ยถึงโดนขังอยู่บนยอดโดมทองก็เพราะว่าในเรื่องเนี่ยตอนที่เป็นเรียกว่าสมัยสาวๆสมัยนั้นเนี่ยยุ้ยจิรนันท์รับบทเป็นพี่สาวของของเปรี้ยวทัศนียาในเรื่องเนี่ยที่รับบทเป็นพลับพลึงเนี่ยเหมือนกับแบบ
อืม อืม อื ม เออ อืม
คือคุณพี่คุณหลวงคุณวีรภาพของเราเนี่ยนะคะก็เป็นแฟนกับพี่ยุ้ยอยู่คือเป็นสามีภรรยากันใช่ไหมในตอนนั้นน่ะแล้วเสร็จแล้วดันมาชอบน้องสาวก็คือเปรี้ยวก็คือพลับพลึงเนี่ย
เออ อืม อืม อืม
คือนี่ก็หึงแล้วแบบอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยคุณพี่เนี่ยก็เลยบอกว่าจะขอพลับพลึงเป็นเมียน้อยเออนางรับไม่ได้จ้ะนางเออนางวางแผนเอาไปขังอยู่บนยอดดอยนี่ก็ต้องรอติดตามกันดูเนี่ยเขาฉายย้อนหลังละถ้าใครสงสัยว่าเฮ้ยทำไมหน้าถึงเหมือนพลับพลึงแล้วทำไมคุณย่าเนี่ยถึงได้เกลียดพลับพลึงขนาดนี้นี่แหละคำตอบต้องไปดูเล่าหมดไม่ได้ละครขายไม่ออกจ้ะเพราะเราเล่าจนจบ
จริงเหรอ เออ เออเออเออ เอออะก็เดี๋ยวสิก่อนที่เราจะมาเมากันเราต้องให้คุณผู้ชมเนี่ยไปดูก่อนว่ามันมีเรื่องอะไรบ้าง
<laughs> มีอีกเรื่องไหมพี่แอร์ ไม่ทันแล้วเมาไปแล้ว
ให้ดูตอนนี้ทัน
งั้นดูไปก่อนงั้นส่งไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ส่งไปดูก่อนค่ะ
หญิงถูกสาปแช่งจากใคร ถึงไม่มีลูก ทุกคนคิดว่าท่านชายเป็นหมันก็เป็นบุหลัน มันท้องได้ยังไงเฟือง
มึงรู้ไหม ว่ากูรอวันนี้มานานแล้ว
ท่านหญิง ปล่อยคุณชายมั้ยคะ ไม่ปล่อย
เฟืองขอสาบานว่าจะตามไปรับใช้ท่านหญิงทุกชาติไป
อย่ารักใครมาก จนเมื่อหมดรักกลายเป็นความแค้น